สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจหมูเจลทัวร์พี่เชียวนะพี่น้อง มันนี่ขึ้นที่6นี่เจหมูจะพาเข้างานนะคะ ซื้อบัตรไว้แล้ว เป็นคอนเสิร์ตการกุศลนะคะมันนี่กับเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็สาวน้อย ลำเพลินโชว์มาค่ะมากับหลาน ไปเรียนอยู่ล่ามกันเลยมาค่ะไปน้ำ คือจังคนบาปน้ำในเบิ่งซ้ำ3เทีย4เทีย5-6 มื้อ
เป็นแฟนรวมหมอนอยากต้องเนื้ออ่อนต่อ ลบไหลดึง หอดแล้ว หอดแล้วคนงามดังจันทรางับจนฟังในตา
เนี่ยค่ะโอ้คนหลายแล้ว
มักสาวใส่แน่
คนเริ่มหลายแล้ว เอาเก้าอี้บอ20 บาท
ชื่นใจน้อง มาฟังนี่เราเป็นนี่แห้งใจยังไงเราบอก
นะคะ มื้อนี้เวทีจะย่อขนาดนี้จักหน่อยเพราะว่า พื้นที่มันจำกัดนะคะพี่น้อง
มักเน่มักสาวใส่มีนอายบ่ได้อาย
เพิ่นกำลัง sound check อยู่เลยค่ะ
แต่ที่มันล่อตา บ่ดูกะสิว่าตายตา คันบ่อยากกะสิว่าลูกตา ใส่โชยุยวดอุราหามบ่ได้ดอกละเพราะตายมันเห็นใจตุ้มเต้น ตุ้มเต้นละตาแดงตาฟ้ากับบ่ยานดอกลามาตาใส่เท้า ยับโยกยาย โยกใหญ่เราเบื่อตั้งเห็นกันใจมันขัดในส่วงพวกข้าแต่น้ำนองอยากได้เห็นอยากได้นอนในห้อง ไว้ในห่อเป็นแฟนรวมหมอนอยากเนื้ออ่อนต่อ ลงในดึง หอดแล้ว
เนี่ยค่ะพี่น้อง
แล้วคนงามดังจันทรางับจนฝัง
มากำลัง sound check เสียงอยู่ค่ะ
ตา
บรรยากาศคนก็เริ่มหลายแล้วค่ะ
มักสาวใส่ แน่
บรรยากาศข้างในคนก็เริ่มหลายแล้วค่ะ
อาจารย์ยิ่งแนวต่อไปที่ดอกกระเจียวลืมทุ่ง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะ ครับ
check sound แล้วเด้อผู้ใดมาท่านมาฝ้าวออกมาเลยค่ะพี่น้องหรือผู้ใด
ไปที่ผู้ปล่อยบางวันแล้วกันครับผม
บ่ว่างมากก็เข้ากลุ่มปิดไปเลยเด้อทีมงานไล่เพิ่นกะ
แก้งานมาเด้อเดี๋ยว
เตรียมพร้อมแล้วค่ะนะ
เจ้าต้องให้มันได้ดีกว่านั่งดนตรีคอย เออเอามาอาจารย์มาเลยครับมาเลยมาเลย
ทีมงานไล่เพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้ว
ให้ลองงาน
อ่า
บ่มั่นใจกันเนาะพี่น้องเด้อ
มื้อนี้เจ๊หมูไม่ได้ไล่สดนะพี่น้องตอนแรกว่าจะไล่อย่างเงี้ยไล่เวลา เปิดกับ เวลาเปิดกับปิด กับวันเปิดกับปิด เขาอย่างเวลาก่อนจะขึ้นหมอลำเขาจะออกมาแล้วก็ตอนเพิ่นเก็บห่านเนาะ
ปล่อยเดือนสามคอยย้อยทำดอกบัว
ที่นี่ สัญญาณมันบ่ค่อยดีค่ะ เจ๊หมู
กินหอม
สัญญาณโทรศัพท์บ่ค่อยดีอันไล่ไปก็อย่ามันเบลอมันหยังก็เลย
ผู้สาวเอ้ยควงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายป
บ่ไล่เนาะค่ะ
ี
แต่พยายามไปเบิ่งทางนี้
ก่อน เคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรย
บรรยากาศนะคะ
อยู่ที่หัว ดอน ดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนตอนเอาดอกอ่อนๆไปลวกกินกับฝนเอาดอกอ่อนๆไปลวกกินกับ
คนก็เริ่มหลายขึ้นจักหน่อยแล้วเนาะ นะคะร้านของร้านค้าก็มีนะพี่น้องข้างใน
หนีไปพ้นไปแม่งกินนู้นใส่แล้วเนาะอุ่นหนีไปพ้นไปแม่งกินนู้นใส่หลาเนาะอุ่นหรือแม่คุณมีบุญทรงโยมีตู่ผู้รวยเพื่อบุญช่วยบนน้องรวยมาหาเรื่องหัวหน้ามันเคยไปเที่ยวดอกกระเจียวเลี้ยวหาเจ้าเป็นอย่างที่เขาไปเจ้ามาเที่ยวยำฝนเที่ยวกระเจียวส่งยิ้มไว้เจ้าอยู่
บรรยากาศ ฝนก็ตกมาหน่อยนึงแล้วเนาะค่ะพี่น้องตกมาเมื่อ มีน้ำจักหน่อย
ลาถิ่นดินแดนข้าวเหนียวแม่ดอกกระเจียวเรื่องท้องนาแล้วแล้วเรือไอฝนตกดินย้อยไอ้คอยน้ำตาดินไหลบ่หูเจ้าอยู่จังใด
เดี๋ยวพามาเบิ่ง มาก่อนได้นั่งก่อนนะพี่น้องมาก่อนได้นั่งหน้าก็นั่งก่อน
เสกาย บ่มา ไปแน่อยู่ใส่นอนออกไปแน่อยู่ใส่นอนน้องไอ้มาท้องกับน้องเก่ามาดอกกระเจียวแล้วรักเจ้า อยู่ผู้เดียว นอนบน
เนี่ยค่ะบรรยากาศ
บางนี้
เดี๋ยวถ่าย เก้าอี้ก็มีคือเก่าค่ะพี่น้องร้านลูกชิ้นร้านเนื้อค่ะ นะคะ ร้านเครื่องดื่มก็มีค่ะ คนก็เข้ามาเรื่อยๆฝ่ามาเด้อพี่น้องบ่ได้ไปทันมา
แม่ก็ลงหน้าลงหลัง
เพราะว่าคนก็เริ่มหลายแล้วค่ะ
เอาลองขึ้นให้แม่จบเลยพี่
วันนี้เป็นวันคอนเสิร์ตการกุศลนะคะ
พอจบได้ดนตรีจบหรอไปหาพี่น้องทั้งหน้าเวทีจะบาน
วันนี้วันที่ 10
บ่
หนึ่ง
กันยายนนะคะ 2567
ไม่ยังดอกเพิ่นว่าข้างหลังพร้อมแล้วก็
ข้าง
นะพี่น้องเนาะ
เลยม่วนลงเลย
หลังพร้อมแล้ว
อยู่ที่บิ๊กซี
อ่ะวันนี้พาพี่น้องเข้าสู่กับบรรยากาศความสนุกสนานวันนี้เราจะเปลี่ยนอีกหนึ่งรูปแบบการแสดงครับให้กับพี่น้องในมวลได้สื่อกันสร้างสรรค์ความม่วนซื่นจากทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับวันนี้การแสดงของพวกเราจะเป็นรูปแบบใดขอจูงมือสู่เกียรติพระเดชพระคุณท่าน
บ้านม้านะคะ บิ๊กซีบ้านม้า เอ้า มา จะเศร้าเช็คแล้ว
เข้าสู่บรรยากาศการแสดงในช่วงเวลาต่อจากนี้ครับ
มาแล้วค่ะมันเริ่มแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา 20:55แล้วค่ะ มันออกมาแล้ว
พี่น้องเอ๋ยมาจังคุณเป็นขอนิท่านไทยไขศาสตร์เรื่องของนักปราชญ์เจ้าสุนทรภู่ผู้นี้พระอภัยมณีมณีนิทานใหญ่มีหลายตอนสิริห้อระวังหกปอนโลกไม่เห็นใดขออภัยมายังเจ้าผู้เคยเรียนเขียนผ่านกันบ่ถึงโบราณในนิทานตะกี้
ระวังของสายนี่เพิ่นได้นี่ นะ ตลาด
อภัยบ้างอย่าว่ากันสาวน้อยละเพื่อนช่วยน้องแสดงนิทานในตอนเรียงพระอภัยมณีฉากแรกที่เมืองรัตนนครองค์เจ้าสุทัศนราชามอบหน้าที่กับพระเอกหนุ่มตลอดกาลคุณนั่นนันทพงศ์สวมบทบาทรับการแสดงไม่เห็นสีปทุมเกศรแม่พญาตลอดการเต็มกุสุมา
คนเริ่มหลายแล้วค่ะคนเริ่มหลายแล้วบรรยากาศ
มวนกับนิทานพระอภัยมณีพี่น้อง
เนี่ยค่ะพี่น้องทีมไล่สดในกลุ่มปิดนะคะเนี่ย กล้องเพิ่นพร้อมเรียบร้อยนะคะกล้อง ไหนมี1 2 3ประมาณ3ตัว4ตัวเนี่ยค่ะ กล้องทีมไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะพี่น้องผู้ใดไปนั่นสื่อ เฝ้าเขาด่วนๆเลยเพราะว่าตอนนี้ของงานเริ่มแล้วนะ
โอ้ยได้น้อยย้อนมือขึ้นรัวหัวคือว่าของประทานตุกตาสู่ยิ่งมานสุคนแต่จนมาเบิ่งการแสดงสาวระลำเป็นโชว์อยู่ในมือนี้ที่เจริญแต่มาเจอหัวแม่แต่มาแวะเยี่ยมบ้านผมยาดังเลยยิ้มไปเปยไปไปบอกเคยมาที่กันละมันเดิมส่งเติมหลังคอย
มาแล้วค่ะวันนี้คอนเสิร์ต การกุศลช่วยน้ำท่วมนะคะ ช่วยน้ำท่วม ทางภาคเหนือนะพี่น้อง
คอยความห่วงหาคอยความห่วงหาความเมตตาไม่เคยเปลี่ยนแปลงสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่อาจบอกโอ้ชื่ออย่างเหมือนเดิมลำเพลินตามลำฟ้าว่าท่านเมตตาช่วยแต่งช่วยเติมมาเป็นขวัญใจท่านเดิมมาเป็นขวัญใจท่านเดิมมาช่วยส่งเสริมเติมเต็มด้วยใจส่งเสริมเติมเต็มด้วยใจ
นะคะ บรรยากาศ ได้เลย แล้วก็ บรรยากาศ คนก็เริ่มหลายแล้วค่ะ
เก็บเอาไว้ในใจคือเก่าหลานมากะเว้าน้ำเจ้าน้ำเดิมแต่แรกเริ่มเคยหักเคยหอมเคยถนอมได้เคยสูง
เอาฝากนะพี่น้องผู้ใดมาท่านได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วกะ
เติมไปด้วยแรงใจทุกทานมีงานที่พอหลานหน่อยเด้อ
ใส่เห็นคลิปเจหมูแล้วกะเข้ามาแล้วนะคะ
ใจเด้อคืออยู่เดียวได้ทั้งเคยเป็นเคยงานสงสารที่เรา
ตอนนี้งานเริ่มแล้ว งานเริ่มแล้ว
มากมายนักนา คุณมากมายนักนาละน้อยได้มาพบหน้าที่นี้
เดี๋ยวสำหรับ เมื่อนี้กะเจหมูขออนุญาต
ขอบคุณและน้ำใจไมตรีขอบคุณและน้ำใจไมตรีที่ท่านยังดีเราได้หัวใจ
ปิดคลิปไว้เท่านี้ก็นะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะถ้ามีอย่างน่าสนใจหรือว่า
ยังเป็นแสงสว่าง นำทางให้เราก้าวไป
มีบรรยากาศในงานดีๆนะคะหรือว่า
สัญญาจากหัวใจ สัญญาจากหัวใจไม่จากไปไหนแม้แฟนไม่ลืม
โชว์ มวนๆหรือโชว์แปลกๆนะพี่น้องเนาะ
จากไปไหนแม้แฟนไม่
เจหมูจะถ่ายคลิปแล้วก็อัพลงให้
ลื ม
แฟนคลับในช่องเจหมู JO2 Official ได้ดูนะคะฝากติดตามช่องเจหมู JO2 Official
ได้ยินบอกเลยง่ายสาธุเด้อบุญคุณน้องแต่อายผู้เคยได้บุญมาพวกผู้ขาบ่มีเตียมีแต่งพวกผู้ขาบ่มีเตียมีแต่งสาวระลำมันโชนแต่งวงรอทานแต่งวง
แล้วกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ กับเจหมูด้วยนะคะ สำหรับ คลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปไว้เท่านี้ค่ะ